สวัสดีค่ะ Farina พากินอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่ที่ร้านสลัดไอสไตล์ที่บอกไว้ว่าถ้ามาที่ร้านเราจะรีวิวให้ดูว่าเขามีอย่างอื่นอีกไหม นี่สลัดไอสไตล์นะ ให้ดูบรรยากาศของร้าน อันนั้นไม่ใช่ข้างในนะแต่เป็นกระจก นี่ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่ง ร้านมันจะอยู่ตรงข้ามไอเลิฟฟิตเนสสังเกตเห็นได้ว่านั่นคือสวนหมาก โอเค มาดูกันว่ามีอะไรกินบ้าง สลัดที่เริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้น เหมือนขายของให้เขานะ แต่ว่าไม่ได้ อยากจะบอกหรือจะเล่าเฉยๆว่ามอเราก็มีสลัดขายแล้วนะ นี่ดูในเมนูเห็นปะเขาจะมีเป็นแบบ ให้เลือก คือมันเป็นเขาเรียกว่าสลัด your style เหมือนกับว่าเขาจะมีผักไว้แล้วใช่ปะแล้วถ้าเราอยากจะเลือกอะไรเราก็เลือกท็อปปิ้งได้ห้าอย่าง ก็คือเป็นห้าสิบเก้าบาท ได้น้ำสลัดหนึ่งหนึ่งถ้วย แล้วก็ถ้ามีใครจะเพิ่มท็อปปิ้งอะไรก็เพิ่มไป เนี่ย ก็ตามตามราคามันอันนะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ที่ไม่ได้ แบบไม่รู้จะเลือกอะไรเขาก็มีเป็นเซตเป็นเซต อย่างเช่นพวกซีซ่าสลัดอะไรเงี้ย สลัดคำเมืองเออแปลกๆอยากรู้ต้องมาดูเอง แล้วก็มี จะมีไส้กรอกเยอรมัน กับขนมปังกระเทียมด้วยเดี๋ยวนี้มีเมื่อก่อนยังไม่มีนะ แล้วก็มีเป็นพวกมีน้ำปั่นเพื่อสุขภาพด้วย เออใครจะมากินน้ำเฉยๆก็ได้พวกเขามีกาแฟมีชา อะไรเงี้ย เออนอกจากนั้นเขายังมี เป็น เป็นของหวานเดี๋ยวนะสังเกตเห็นตู้ปะตู้ปะนะ จะเป็นพวกเค้กบางวันก็มีคัพเค้กบลูเบอรี่ชีสพายอะไรประมาณเนี้ยเอออยากรู้ก็ลองดูเองละกันของหวานเราจะไม่รีวิววันนี้เรารีวิว เฉพาะไอ้นี่สลัดนะ เออแล้วก็น้ำสลัดที่นี่เขาทำของเขาเอง ถ้าใครชอบติดใจอะไรเงี้ยเขาก็มีขาย เป็นขวดขวดเออ แล้วก็ อ๋อนี่ ของเราได้มาแล้ววันนี้แป้งสั่งเป็นซีซ่าสลัด อันนี้เขาก็ทำเอง อ่ะวิธีกินเราก็ราดน้ำสลัดลงไปยากตรงไหน เขาใส่มาให้พร้อมแล้ว จะกินให้ดูนะ สำหรับคนที่ไม่กินผักแป้งแนะนำเลยนะเพราะว่ามัน มันเออแป้งก็ไม่กินผักเหมือนกันแต่ว่าสำหรับคนที่หัดเริ่มกินผักแรกๆก็เออสลัดนี่แหละมันก็ มันไม่เขียวอะ เลือกเลือกหน่อย นี่นี่ อืม ฟินเวอร์ เออใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้นะ อร่อยอ่ะ ซีซ่าสลัดนี่ของโปรดเลย แค่นี้แหละมารีวิวให้ดูกัน ใครสนใจก็ลองมาดูนะเออแต่ถ้าช่วงไหนมาคนเยอะๆก็ใจเย็นๆหน่อยนะเพราะว่าเขาทำงานกันไม่กี่คนเลย แต่ของร้านดูใจดีพนักงานใจดีต้อนรับดีนะจ๊ะ โอเควันนี้ก็เท่านี้แหละบ๊ายบายไปกินแล้ว